อันนั้นครับกินที่โรงอร่อยครับ ผมมาสั่งอาหารแล้วก็มาดูของกินที่ริมแม่น้ำโขงที่สตึงแตงครับ ก็มีน้ำอ้อย
มาดี
แล้วก็สบายดี
<laughs>
พูดพูดลาวได้ปะลาว
คนลาวใช่ปะ
คอยคนไทย
คนไทยวะ
แมนอ่า
<laughs>
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
อ๋อเป็นสัง
มาเที่ยวงวดที่แล้วมาเที่ยวอยู่นี่มามาสั่งน้ำ
เที่ยวอยู่ไสเที่ยวอยู่ไสไหน
มาผมบอก
มามาบ้านสัง
อ่ามานู่นรัตนคีรีมาเรื่อยๆ
เออ
มาจากมาตะบอง แล้วก็วนไปกระปงชนังกระปงจาม
ไป
รัตนคีรี
เสียมเรียบ
อ่าเดี๋ยววันนี้จะไปเสียมเรียบ
อ่าแถแถวไป
อ่าจะซึอ่าใช่แมนแมนแมนอยู่แมนแล้ว ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เออเป็นสัง
มีอีหยังมั่งอ่ะ คืออากี้
เออมีแต่น้ำอ้อยน้ำน้ำมะพร้าวกับสิน
น้ำมะพร้าว ซินเนาะ
นะสินกับข้าวเหนียว
อ๋อ เมื่อกี้ค่อยสั่งตำมาม่าไปแล้ว
อ่าตำโอเคตำมามา
แล้วมีข้าวบ่แบบข้าวข้าวอาหารตามสั่งมีบ่
โดยว่า
อาหารตามสั่งมีบ่
ตำตำฮง
อ่าอ่าอ่าตำอ่าตำส้มก็ได้อ่าตำมะมะปลาร้าไหมมีบ่
ตำส้มตำสมฮง เออ ตำ
ตำปลาร้าตำปลาแดก
ตำปลา อ๋อตำปลาแดกกับตำสมคือกันนะ
อ่าได้โอเคได้ได้เอาเอาอีกหนึ่ง
เอาเอากับตำฮงกับอ่าคำตำมาม่านะ
อ่าเอาขอบใจด้วยข้าวเหนียว
อ่า ข้าวเหนียวกับสีนสีนงัว
เออแล้ว
สีนปิ้งงัว
แล้วไข่นี่
กับไข่ไข่ไข่เป็ดลูก
ไข่เป็ดนี่เป็นตัวปะ
เหรอ
เป็นตัวเป็นตัวอ๋อเป็นตัวเป็นตัวคอยคอยบอกกินเดี๋ยวถามถามน้องก่อนเรากินบ่
เป็นตัวอ่า อ่า เราเราไปเป็นสัง
โอเคเนาะคอยเบิ่งหน่อยเด้อ
เออ เดอเดอ
ก็มีน้ำมะพร้าวจะตะจะตำจะตำจะตำส้มตำยังคอยอยากเบิ่งหน่อย
เออ
ได้อยู่
อ๋อไหนมาปอกละห้องไว้
ไอ้ไม่ตำ
<laughs>
นี่อยู่อยู่เชียงตึงแตงบ่
อยู่บ้านซึ่งแตงอยู่นี่บ้านซึ่งแตง
หรือว่าอยู่ อ่าแต่แต่ก็พูดลาวได้เนาะ
อ๋อคนลาวแต่ว่าว่าลาวใดคือกัน
อ่าเวลาอะไรก็ใกล้กันนะชายแดนนี่ก็ลาวแล้ว
เออใกล้ๆกันนะหาสิบเจ็ด
เมื่อ อืม
อยู่ไทย
ฮะ ไทยไทยแม่ไม่เท่าไทยอยู่บางกอกบางกอกกรุงเทพมาเที่ยวมาถ่ายวิดีโอเนี่ยไปเที่ยวเมื่อวันที่แล้วค่อยก็มาเนี่ยค่อยข้ามไป
<laughs> อ่า โอ้อย่าอาย <laughs> มาไหนก็
นากระสังเนี่ย <laughs> พอเป็นยางวิคอยมาเบิ้งวิถีชีวิตเนี่ย
เออชีวิตคนแบบนี้แล้วอยู่บ้านซึ่งแต่งมีแต่ขายบ้านบ้านนี้
อ่า คนอ่า อ๋อโอเคคอยจะมาเบิ้งตำส้มตำด้วยตำบักหุ่ง
อืม
ตำส้มอ่ะอืมก็เลยมามาเบิ้งหน่อย
<laughs>
ตำมาม่านะเย็นๆนี่คนเยอะค่อยมาเคยมากินเอ่อเคยมากิน
เคยเคยหลายมีลูกลูกลูกศิษย์ลูกสั่งมาทั้งเม็ด
เมื่อมากินอยู่แถวนู้นอะ อ๋อ
เออ
ครับอืม
แบบผู้สาวผู้สาวก็มา
อ๋อครับ
<laughs> มีน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวนั่งกิน
อ่า
เย็นอยู่
ได้แต่ค่อยไปนั่งเบิ่งเบิ่งวิวด้วยนะ
มีครัวมีสัง
โอเค
เออบอกละห้องมวยบอกมีมวยให้ดักปะฮอกดัก ใส่ประแดกเนาะ
ใส่ปลาแดก
อ่าครับ
ผู้สาวไปส่งให้ทีนะที่โต๊ะ
ได้เพชรบ่
บะเผ็ด พริกพริกสองเม็ดสองหน่วยก็พอ
อ๋อ
นี่ครับคนที่ตึงแตงนี่จะพูดลาวได้เนาะ มาเที่ยวสตึงแตงก็ผมก็เลย ไม่กังวลใจครับเพราะสั่งได้คุยได้
มาค้ามากินแล้วเอาบอกตรงนี้มาเอาเอากำลังสู้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศแล้วก็ดูวิธีการตำส้มตำมาม่า ของคนสตึงแตงนะ ลาวปนกัมพูชา นั่นนะ
แล้วก็
อายบ่ อ่ะตำมาม่าก่อนก็ได้นะ ตำมาม่าก่อนก็ได้เนอะ ทอดทอด ทอดลงอินเทอร์เน็ต อยู่ไทย
โลมาลินมา
ฮะ
เดี๋ยวโลมาลินกับไปเจียปะ
อ่ามาเล่นกัมพูชาแมนยูแมนแล้ว
อยู่ไทยว่าอยู่เวียงจันทน์อยู่ลาว
ผมผม อ่ะยัง
อยู่เวียงจันทน์บ่อยู่ไทยอยู่ลาว
อ๋อผมผมอะผมอยู่ไทย
อยู่ไทยบ่
อ่าอยู่อยู่บางกอกกรุงเทพ
กรุงเทพ
แมน
ខ្មែរយើងហូបឯង បើខ្មែរយើងហូបមិនគាត់ថាដាក់ប្រហុក បងมีเขาខ្មែរ
ขอเบิ่งหน่อยเด้อตำส้มสตึงแดง
แต่มาเธอดินบ่
อ่าไทยสุดิน ก็ค่อยอยากใส่ตำปลาร้าก็อยากกินปลาแดกอ่ะ
ฮะ อย่ากินต่อบ่
เราอีหยังอ่ะ
มักเล่นมักเล่น
ผู้สาวผู้สาวว่าอีหยัง
มักเล่นมักเล่น
เหรอ อ๋อมะเขือเทศอ่ะ สุกยังปลาร้า
ปลาแดก
ปลาแดกสุกบ่
ปลาแดกดิบ
ปลาแดกดิบนะ
เออ ใส่ปลาแดกดิบบ่ปลาแดกซุก ปลาแดกมันลายกะปิ
เอา อ๋อ
เอาปลาแดกดิบบ่
เอาปลาแดกสุกด้วย
ปลาแดกซุก
ส้มตำปลาแดก
ขอเอา
มันตำง่ายจังนะเสร็จแล้ว
ตำแบบเดียวกันเลย
อืม ผมว่าเต็มง่ายง่ายกว่าที่ผมนะผมตำนะ ตำอีกมาอีกหน่วยอีกจานหนึ่ง ใส่อย่างกลางหมู
เนาะ
สาวไปส่งนะ พูดไทยไอ้พูดลาวอยู่ นี่พูดลาวนะ นี่ตำอีกอย่างตำมาม่าปะ
เนาะ
ตำมาม่าปะ
ตำเออตำมี
ตำมีอ่ะตำมีออกเอง รสช้อนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปตำกินตำหมี่ ตำปลาร้าสตึงแตงนะครับเขาไม่ได้ออกมาครับเย็นๆที่นี่ร้านของจะขายเยอะมากเลยแต่ตอนนี้คือยังไม่เย็นนะ นี่จะบ่ายโมง ครึ่ง อ่าเขาเอาไปดูเอาไปลวกเอาเอาผักฟ้าใส่จานลวก
ให้ไปมากันหน่อย ให้ลุงอ่ะ
อ๋อเขาลวกในนี้เลย ตับ
มาป้าบังอ่ะ
ตับเขามาใส่กินกับอะไรอ่ะ สาว
เกลือมามาไงบ่
โดย
ตับมากินกับอะไรอหย่าง
บ่
อืม
มีเลือดไก่
อ๋อเลือดไก่เหรอ
แล้วมาไปได้บางไงบ่
ป๋านึกว่าตับ เออใช่เลือดนี่ว่า
ได้ออกมาบ่
ตาย ตาลาย
แล้วแล้วน่าอ่ะเหรอ
เอาผักลวกครับ แล้วก็
ว่ามาจะเลิกนี่เนอะ
มีจากประเทศไหนผมดูก่อน มีจากไหนจากเวียดนามจากไหนอะมีมีจากไทยบ่ มีใส่ไปครึ่งห่อ ภาษาเวียดนามโอ้ยตำหมี่เวียดนามเวียดนามบ่
มันน่ะมีมีแบบ
เวียดนามอ๋อหมี่เวียดนามครับ
เลือดไก่ไผ่
ตำหมี่เวียดนาม นี่ครับเป็นของเวียดนะ ขอเบิ่งถุงหน่อยเด้อ หมี่เวียดนามนี่เลย นี่ครับเป็นหมี่เวียดนามครับ เนื้ออีหยังก็บอกฮู้คง เป็นเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะ <laughs> อ่าโอเคครับไปดูว่าตำต่อ
แต่ผักใจสั้น
ตำหมี่ก็ใส่ปลาร้าปลาแดกปะเหมือนกัน
ใส่ ใส่น้ำกะปิแบบนี้
อ๋อใส่แบบเดียวกันเลยนะ
โดย
อ๋อ เปลือกมะนาวใส่ค่อยเด้อ
โดย
เอาเปลือกมะนาวใส่ไปด้วยเด้อ
โดย
อ่ะ สาวไปตัก หมี่นะครับ น้องนี้ออกลูกครึ่งนะ โอ้ หมี่เวียดนามน่ากินไม่เหลืองเลย เนี่ย จานตะกี้ป่ะ
โดย
จานตะกี้ตำหมี่เงี้ย
มามา
อืม
มาจานมันใบปอน
ห้าพัน
ไข่เกต หาพันบ่
อืม
ห้าพันเนาะอ๋อโอเค ห้าพันเรียวใช่ไหม ห้าพันเรียวไม่ใช่ห้าห้าห้าพันกีบนะ
หาพัน
หาพันเรียน
ห้าพันเรียวครับ
หาพันเหรียญ
ห้าพันเรียวคือห้าสิบบาทแต่ห้าพันกีบคือยี่สิบบาทนะคนละความหมายเลย แม่นบ่
ห้าบา
<laughs> ห้าห้าสิบบาท <laughs> แม่แม่แม่แต่ก่อนอยู่ไหนอะอยู่นี่เลยป่ะอยู่ลาวป่ะอยู่หรืออยู่นี่เลย แม่
พี่น้องเราอยู่ตลาดน้องใส่แน่
ฮะ
ตลาดน้องใส่
ตลาดหนองไทรอ๋ออยู่หนองไทรเหรอ
น้อง
เหมือนอีกมันแขวงอีกอย่างอะหนองไทรแขวงอีกอย่างตลาดหนองไทร
ฮะ ตลาดน้องใส่อยู่ ปักเซ่นี่นี่
อ่ะ ปักเซอ๋ออยู่หนองไทร ผมเคยไปอยู่แต่ผมจำไม่ได้ตลาดนะแต่ผมคุ้นคุ้นหูอยู่ว่าผมเคยไปแล้วแหละเพราะในลาวค่อยไปหมดแล้วเบิดแล้ว กัมพูชาค่อยก็ไปเบิดแล้วเนี่ยเนี่ยรอบจะหมดเบิด เที่ยวเบิดเลย มาเล่นมามาเล่นเบิดแล้ว
อะไรไปเรียนตลาดน้องใส่วะแม่พี่น้อง
อ๋อพี่น้องอยู่นู่นเลยตลาดหนองไทร
อ่าพี่น้องเราอยู่หัน
ผมเหมือนว่าผมเคยไปแล้วแหละอ่า เสร็จแล้วครับ ตำหมี่เวียดนาม มาถ่ายรูปหน่อยเด้อ โอเคขอบใจเด้ออ่าเดี๋ยวผมไปรอกินที่โต๊ะ
เนี่ยเราจะกวาดวะ
ที่โต๊ะเด้อ อันนั้นขอโทษครับเดี๋ยวไปรอทานตำหมี่เวียดนามกับตำปลาร้า สตึงแตงไปครับ มองกล้องนะ ไปนั่งกันที่โต๊ะเขาแล้วเนาะทานอาหารกันเลย อ่าโอเคครับดูสาวสวยแห่งสตึงแตง ผู้สาวตอนนี้เลยเนอะผู้สาว อ่าผมถามผู้สาวด้วยไปพาผู้สาวชื่อชื่อลาวชื่ออีหยังอะว่าวอีหยัง ชื่อภาษาลาว
มากินยัง
มีบ่
ช่วยแค่ให้กับตัวสมอ
ฮะ
โอ้น่ากินเลย
สมอพี่อ่า
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ดาเอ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 ามะพร้าวมาเอาโต๊ะมาต่อกันนะดา
นั่นแหละว่าง เรียกว่า
ชมอเพียชื่อเวียดนามไอ้นี่ชื่อกัมพูชาป่ะชมอเพียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อเลยใจเย็นๆ
เอายกมา ดาดาเป็นคนเก่งนะ
ทายยังเนี่ยทายยังเมื่อก่อนทำอะไรกิน
เอาเลยพี่หมีกินเลย
เมื่อก่อนทำอะไรกิน เมื่อก่อนทำอะไรกินอดแทบตาย
ยกกิน
ไม่ต้องถามเลยนะว่าทำอะไรกิน
อืม
เออ
ว่ามันไม่ถึงอะ
ไม่เป็นไร
อาดาอาจาถึงเปล่า
ถึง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 โอเคโอเคโอเคไปงั้นแหละ
มาเอาข้าวเหนียวไหม
มีบอ
มีสั่งเลยเอาข้าวเหนียวก็ไข่มี อันนี้จานละห้าสิบผู้สาว เรียกผู้สาวอ่ะ
พี่สาวจานนี้นะจานละเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบมั้งห้าพันเรียว
อ่านั่นแหละอ๋อห้าสิบนั่นแหละประมาณนั้น
เดี๋ยวเขาคิดตังมา
มันเตียก้นมันอังกูอัง
ทอดชิมส้มตำ ส้มตำปลาร้าครับ
เป็นไรถึงอยู่
ลองชิมเลยนะ
มาถ่ายรูปต้องถ่ายรูปนี่
พี่ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
คนเหนียวคนเหนียวแจ่มเลย
ใช้ได้มันข้าวเหนียวใช้ได้
เดี๋ยว
กูไม่กินหรอกเดี๋ยวกินแล้วคอแห้ง
คนเหนียว
สั่งมาสองห่อแล้วพี่เอา สักห่อแล้วเพื่อลองท้องว่ะ
ไปไหนละนน
สั่งข้าวเหนียวสองเอาไข่ไปละ ไข่ข้าวมี อุ๊ย
ชิมชิมชิมเป็นไรกันเอง
ข้าวเหนียวสองจ้ะ
โอนยกใบตะนับปี ใบตะนับกี่ลูกไม่ใบตะนับ
ข้าวเหนียว
លក់មួយចានបីពាន់
จานละสามสิบข้าวเหนียว
ไปมัน
ข้าวเหนียวจานเดียวจานเดียวพอจ้ะ
หนึ่งหนึ่งจานจานเดียว โยมโยมมาจานใบตะนับจาน
จานเดียวนะจ๊ะ
แต่มันมันอังไก่
ข้าวเหนียวจานเดียวจ้าคนสวย <laughs> อ้าวรู้เรื่องอีกคนสวย <laughs> แต่ฟัง
น้อยเมือง เรา
แต่มันอะไรจะซอยสู้มันเต้นซอยนะ
យកផ្លូវមន់មួយមែនមានតែផ្លូវអត់មានសាច់
อังแกไหน
កណៃ ពាន់
มวยมวยมา
ប្រាំពាន់
จัง
คืออะไร
ที่เรามันที่บุงเตี้ย
คืออะไร
เพิ่มมันมวยมัน
กับเพื่อน
มันคุยอะไรกันนะเป็นอะไรคุยอะไรอ่ะบอกมาดิ
เดี๋ยวเลือกไก่มาสักชิ้นจากไม้หนึ่ง
กลับมาดิ
យកទៅបានតែ
มีปะล่ะ
บายมวยให้มันมวยมันต้องจำมันให้ เหมือนเหมือนเหมือนมาเพลา
ច្រាំ
เหมือนมาเพลาบายตนับอาจารย์
ហើយច្រាំឲ្យហើយ
จำว่ามันให้เกิดนี่มันจำมันให้ยาวนะ น่า
ลงมา
สั่งข้าวเหนียวจานหนึ่งแล้วก็ไม้มากระย่างไม้หนึ่ง ไม้ละห้าสิบ
จัดไปครับ
แล้วก็ข้าวเหนียวจานละสามสิบ
จัดไปกินที่ออกกันได้ทัวร์ครับคุณอยู่ริมโขง
แล้วก็ไข่ข้าวลอยไป <laughs> ได้ยินไข่ข้าวลอยไปคือ
บางคนมาตักมาให้จริงไม่มีกินให้หมดเลย
ลงไปไหน ปิดกล้องยังครับ
ตำหมี่เวียดนามอร่อยว่ะ
ไหน
หมี่เวียดนามนี่เวียดนามไม่ใช่หมี่ไทยนะ
เลย
อืม
พี่ไปยืนดูงี้เนี่ย
อืม
เป็นอ่ะ
ซองเวียดนาม
อย่างว่ารสชาติมันแปลก
ไม่เหมือนมันแข็ง
มัน
เนื้ออะไรวะมันไม่เหมือนเนื้อหมูเลยอะ
หมูกรอบป่ะ
เนื้อหมามาเนาะ
ไม่ ไม่พูดเดี๋ยว ปิดกล้องยังเนี่ย
มันปิดล็อก ดากินอยู่ไหมฮะ
ครับ
นี่มีชอบเลยอะ
แดดเดียวเลย
โอ้โห มึงห้ามกิน
หากินยาก
หากินด้วยยากเลยเหรอ
แถวบ้านมีจานละจานละหมื่น
เออไปกินนะผมไม่กินพี่อ่ะ สุดยอด อร่อย
ลองข้าวเหนียว
ป๊าด ตำมีหมดว่ะ ทำไมข้าวเหนียวแพงจังวะจานละสามสิบค่าจานมาจานใหญ่หรือยังไงวะ
ไม่รู้จานยังไงจานละสามสิบ
เป็นบ้านเราบ้านผม น่าจะเป็นบ้านเรานะเออเพื่อนๆนะก็คือเขาใส่ถุงเออถุงละสิบบาทห่อสิบบาทแค่นั้นเอง
ห่อละสิบบาทสิบบาท
โอ้คนชักมาเริ่มกินว่าดีที่มาสั่งก่อนอะคนมาเต็มเลยนะ อ่ะ ชิมครับ
นี่เพิ่งบ่ายสองนะ ถ้ายามเย็นอะพี่โคตรเลยนะ
อืม
อากาศยามเย็นอะ
กูแลบลิ้นเนี้ย โทษทีเพื่อนเพราะมาแลบลิ้นเนี้ย
ตำเขานี่ตำไทยใช่ไหมไม่ไม่มีปู
ก็เขาเหมือนว่าจะใส่เหมือนตำไทยแต่พี่บอกใส่น้ำปลาร้า
โอ้ใส่น้ำไปหรอ
โอเค กินอีกคำก่อนจะปิดกล้องนะครับ อยู่ที่นอนแล้วกลับมาแน่โทรนะ ปิดกล้องครับรบกวนเวลากินครับ ปิดกล้องแล้ว ดูวิวสวยกันไปครับ นี่คือริมแม่น้ำโขง จังหวัดสตึงเตรงครับ แล้วด้านหลังคือสะพานข้ามแม่น้ำโขง มุ่งหน้าสู่สปป.ลาวครับ